ตัวสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ลุงบอกมือเอื้อมถึงฮะนี่ครับ เดี๋ยว
หรือคนแก่ตาเขาแบบอาจจะอันนี้
แต่มันไม่สูงนี่เขาชี้เป้ามานะพอดีลุงเขาโดนต่อยมาหาหอย นี่ครับผม อีกลังนึงฮะ มันซีดซาดอีกแล้วครับดูครับหนามเล็บเหยี่ยวอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยว <laughs> โอเค เดี๋ยวขอจัดการเตรียมหาอุปกรณ์ก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ มีหลายสายครับช่วงนี้ผม เจอไว้หลายรังอยู่เหมือนกันนะ ก็ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับว่างๆนะแก้เบื่อ นี่ก็ไม่สูงนะครับ แต่รกฮะน้ำเยอะ นี่นะครับ เพราะว่ามีผู้ชี้เป้าครับพอดีเขามาหาหอยแล้วเขาโดนต่อยครับรังนี้ก็เลย แวะมาเอารังนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับผม เป็นรังแรกครับที่ผมเพิ่งเจอน้ำปิดฝารวงสวยงามนะครับ สำหรับช่วงฤดูฝนพายุแบบนี้ สวยครับ ขอจัด ก่อนเลยนะครับสวยอ่ะ โอ้น้ำก็เริ่มหอมแล้วนะครับช่วงนี้แต่ยังเหลวอยู่นะยังไม่หนืดเหมือนหน้าแล้งครับแต่เริ่มหวานหอมบาดคอแล้วนะครับผม เกสรดอกไม้บางชนิดที่ มีกลิ่นหอมแบบเนี้ยเริ่มออกแล้วนะครับ อันนี้ไปเอามาไกลกว่าจากบ้านไงไม่ใช่ดอกทองอุไรนะครับ นี่นะ ดอกหญ้าครับผม โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม